สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ฝนก็ได้มาเอ็นพ้อพี่ๆเพื่อนๆอีกเนาะจ้า ก็ห่างหายกันไปโดนประมาณสามอาทิตย์กว่าที่ ฝนบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้า กึมมามื้อนี้มาขอกำลังใจเพื่อสิออกข้างนอกค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นให้ออกครอบครัวละหนึ่งคนเพื่อจะพา หมาออกไปทุกมื้อเนาะจ้า ชีวิตนี่แขวนอยู่เทิง เส้นด้ายอีหลี สิ่งที่ป้องกันได้ก็มีนี่จ้าก็เหลืออยู่ ที่ที่ที่ทำงานเก่าเนาะเพิ่นให้มาห้าชิ้นฝนก็ประหยัดเอาเนาะจ้า ก็ ไปเบิ่งกันค่ะว่าสถานการณ์ข้างนอกมันเป็นจั่งใดอยู่สเปนเนาะจ้าสเปนมาดริดเนาะ ว่ามันสิมีผู้คนหลงเหลือย่างที่ถนนบ่จ้า เอาละค่ะ ไปกันเลยค่ะ เพื่อบ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะไปเลยจ้า ตอนนี้ก็ได้ลงมาข้างล่างแล้วเนาะค่ะ บ่มีผู้คน บรรยากาศข้างนอกก็ครึ้มๆมื้อเช้านี้หิมะก็ตกแหมจ้า หิมะตกฝนตก บรรยากาศเงียบเหงามากเลย ค่ะ อะไรคะ ก็ได้ออกมาข้างนอกอะเนาะจ้า บรรยากาศข้างนอก <laughs> บ่มีผู้คนเอ่อหลงเหลือเลยจ้ะ <laughs> นะคะ สู้ๆ <laughs> มาค่ะ หาเพื่อนหาเพื่อนไอ้นั่นย่างไปอั่น พาหมาไปขี้ไปเยี่ยวนำกันจ้า มาก ฝนก็จะตก หิมะก็จะลง เมื่อเช้านี้หิมะก็ลงไปแล้วรอบหนึ่ง อะ งานเข้า ไปค่ะ ดูบรรยากาศ ครึ้มๆ